ผมอาจารย์สุนวัตกรอัตแพทย์คนเดียว ในประเทศไทยครับ ฮิปโปเครติสเคยกล่าวไว้แล้วนับพันปีว่า ลำไส้คือต้นเหตุของโรคทั้งหลายทั้งปวง แต่ในปัจจุบันสาเหตุของโรคร้ายแรงคืออากาศ เพราะอ็อกซิเจนลดลงเหลือเพียง 21% เท่านั้น ผมจึงได้ประดิษฐ์เครื่องเติมออกซิเจนให้กับร่างกายแบบที่บุคคลทั่วไป สามารถซื้อใช้ได้ โดยไม่เป็นเครื่องมือแพทย์หลักการคือการให้ความร้อนจากไอน้ำมาขยายต่อมเหงื่อก่อนแล้ว จึงนำออกซิเจนโมเลกุลเล็กหรือไอออนใส่เข้าไปในร่างกาย โดยได้ยื่นจดสิทธิบัตรแล้วตั้งแต่ปี 2560 มะเร็งคืออีกโรคที่ทำให้คนมากมายต้องจบชีวิตลงหรืออาจยากจนลง เพราะค่าใช้จ่ายในการรักษาสูงมาก รวมทั้งโอกาสหายก็ยังคงต่ำเครื่องไฮเปอร์บริกแชมเบอร์สามารถช่วยลดการอักเสบภายในร่างกายแก้มะเร็งได้แต่ต้องอยู่ในความดูแลของแพทย์เท่านั้น ห้องสมาธิไอออนและออกซิเจนที่ผมได้นำไปยื่นอนุสิทธิบัตรแล้ว ซึ่งใช้งานง่ายและสะดวกกว่าแต่ทั้งนี้ยังคงต้องควบคุม และดูแลด้านอาหารรวมทั้งน้ำดื่มอย่างต่อเนื่องผมหวังว่าเครื่องนี้จะได้มีโอกาสนำไปใช้อย่างแพร่หลายทั้งตามบ้านคอนโดอพาร์ตเมนต์ ศูนย์สุขภาพโรงพยาบาลบ้านพักคนชรา เป็นต้น